สวัสดีค่ะ ชาว Kwan Phawa ทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ชื่อเรื่องว่าเมื่อเอารถไปจอดที่วัด ความหลอนจึงเกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่จังหวัดอุบลราชธานี เราทำงานเป็นคนขับรถทัวร์ และช่วงที่เป็นคนขับรถอยู่ที่สมุทรปราการ บริษัทก็ได้แจ้งกับเราว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ให้เราไปส่งคนที่จะเหมารถไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ให้ไปรับคนขึ้นตามจุดต่างๆ ตามที่ระบุเอาไว้ให้ เราจึงได้ไปรับผู้โดยสาร แล้ววิ่งรถไปที่อุบลราชธานี ไปถึงประมาณสี่โมงเย็น เราก็ได้ไปเอารถเข้าไปจอดในวัด หลังจากคนลงหมดแล้ว เราก็ได้พักทานข้าว เสร็จแล้วก็กะว่าจะนอนพัก แต่ในวัดมีงาน เราจึงคิดว่าคงจะนอนไม่หลับแน่ ก็เลยขับรถเข้าไปจอดที่หลังวัด มีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายต้น จนเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม เราก็ได้เข้านอน แล้วได้ตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยงคืน เพราะปวดปัสสาวะ จึงได้ออกไปข้างนอก แล้วไปปัสสาวะ แล้วเราก็สังเกตเห็นผู้หญิงผมยาว นั่งร้องไห้อยู่บนต้นไม้ เราจึงได้เดินเข้าไปถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมพูด เราก็เลยไม่กล้าเข้าไปถามอะไรมาก เพราะตนไม่ใช่คนในพื้นที่ จึงได้กลับเข้ามาในรถ แล้วก็มองไปที่ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ เราก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นกวักมือเรียก จึงตัดสินใจถือไฟฉายแล้วลงไปหาอีกครั้ง พอเราเดินไป ก็ได้ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า แล้วก็ได้ส่องไฟเข้าไปดู ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีแววตา เห็นแค่ลูกตา เราตกใจจนทำอะไรไม่ถูก กำพระบนคอแน่น แล้วผู้หญิงคนที่นั่งอยู่บนต้นไม้ก็บอกว่า ช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อย พี่อยู่ข้างล่างนี้ เราพูดอะไรไม่ออก ทิ้งไฟฉาย แล้วก็หันหลังวิ่งเข้าไปในกุฏิพระเลย ในกุฏิมีพระชราอยู่รูปหนึ่ง เราก็ได้บอกว่าหลวงตาผมเจอผีอยู่บนต้นไม้ หลวงตาก็ถามว่า แล้วโยมไปจอดรถตรงไหน เราก็ตอบกลับไปว่า หลังเมรุไปประมาณห้าสิบเมตร ตรงที่เป็นป่า ผมทิ้งไฟฉายไว้ตรงนั้นด้วย หลวงตาไปเป็นเพื่อนผมหน่อย เรากับหลวงตาก็จึงเดินไปที่เมรุ แต่ก็ไม่พบผู้หญิงคนนั้นแล้ว เราจึงได้เดินกลับไปที่รถ แล้วกะว่าจะเอารถไปจอดที่อื่นดีกว่า แต่รถกลับสตาร์ทไม่ติด เราลองอยู่นานก็ยังสตาร์ทไม่ติด จึงนึกในใจว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ขอให้แม่ย่านางช่วยคุ้มครองลูกช้างด้วย พอเราหันกลับไปดูที่นอกกระจก ก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่เดิม เราก็ไม่กล้าลงจากรถอีก จึงได้แต่ข่มตานอนจนถึงเช้า พอตอนเช้าก็ได้เดินไปบอกเจ้าภาพวัดว่าเมื่อคืนได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้า ทางเจ้าภาพจึงได้ไปคุยเรื่องนี้กับพระ เราก็กลับไปที่รถ แต่รถก็ยังสตาร์ทไม่ติด ทั้งๆที่เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นปกติดีแล้ว จึงได้ขอให้ผู้โดยสารทุกคนช่วยกันเข็นรถออกไปนอกวัด แล้วลองสตาร์ทดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ติด เรียกช่างมาแก้ก็ยังสตาร์ทไม่ติด เราจึงนึกคำพูดของผู้หญิงคนนั้น เหมือนเขาจะบอกว่าให้เราช่วย เขาอยู่ข้างล่างนี้ เราจึงได้ไปบอกเจ้าภาพ เจ้าภาพก็เลยให้ทุกคนมาช่วยกันขุดดู ประมาณชั่วโมงครึ่ง ขุดกันลงไปประมาณเกือบๆหนึ่งร้อยเมตร ก็ได้เจอกับต้นตะเคียนใหญ่มาก เราจึงได้ไปจุดธูปแล้วบอกว่า เจ้าแม่ถ้าอยากขึ้นไปข้างบน ขอให้ช่วยทำให้รถผมสตาร์ทติด แล้วเงินที่ผมเหมามาสี่หมื่น ผมจะเอาไปจ้างรถแมคโครมาขุดเอาเจ้าแม่ขึ้นมา จากนั้นเราจึงได้กลับไปที่รถสตาร์ทแค่ทีเดียว รถก็ติดเลย เรางงมากจึงได้ไปจ้างรถแมคโครมาสองคัน เพื่อที่จะได้ขุดเอาแม่ตะเคียนขึ้นมา แต่ขุดยังไงก็ขุดไม่ขึ้น ทั้งๆที่ช่วยกันต้องสองคัน จนสุดท้ายคณะทัวร์ที่มาด้วยต้องการจะอยู่ต่อ และจะขอเหมาต่ออีกวันหนึ่ง เราจึงได้โทรไปคุยกับเจ้านายจนเวลาดึก เราก็เข้าไปนอนในรถ ผู้หญิงคนนั้นก็ได้เข้ามาในฝันแล้วบอกว่า ถ้าอยากจะเอาแม่ขึ้นให้ทำบายศรี แล้วก็เชิญแม่ขึ้น แล้วจะได้ให้โชคให้ลาภ เช้าขึ้นมา เราก็ได้ถามว่ามีใครทำบายศรีเป็นบ้าง เพราะเจ้าแม่ได้มาเข้าฝันว่าให้ทำบายศรีก่อน ทางวัดจึงได้ทำบายศรี แล้วให้รถแมคโครลงไปขุดอีกที แต่ครั้งนี้ยกขึ้นได้แบบง่ายๆเลย พอเอาต้นตะเคียนขึ้นมาได้ เราก็ได้พูดขึ้นมาว่า ผมเอาเจ้าแม่ขึ้นมาแล้ว เจ้าแม่ก็อยู่ที่วัดนี่แล้วกัน ซึ่งวัดนี้อยู่ในอำเภอน้ำยืน ในเขตจังหวัดอุบลราชธานี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าท่านผู้ฟังประทับใจเกี่ยวกับเรื่องเล่าของวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ Kwan Phawa ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งต่อความน่ากลัวให้กับเพื่อนของท่านฟังก่อนนอน วันนี้ Kwan Phawa ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีค่ะ